ถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็โยนทางซ้ายหนึ่งทีที่อยากจะได้ความรักดีๆเอาขวาอีกทีละกัน You dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์ไม่กันเลยอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า ที่ก็บอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือ แต่ว่าถูกใจน้องจริง อันนี้นะเลี้ยวถึงได้ตามมาตื้อยอมรับก็ได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้